สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับวันนี้ผมก็จะขอมาปิดศักราชนะครับสำหรับปี 2020 ด้วยน้ำหอมทั้งหมด 8 ตัวนะครับที่เป็นผลงานการป้ายยาจากเปเป้ละลายพันธุ์ เดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าเปเป้นี่มั่นหน้ามั่นโหนกจังเลยนะมาป้ายยงป้ายยาอะไรกันเอาเป็นว่าผมเองก็ได้ทำโพลเอาไว้ครับในกลุ่มของเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมใน Facebook และผมก็ทำแบบนี้มาประมาณ 2-3 ปีซ้อนแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับเข้ามาติ๊กเข้ามาโหวตกันว่าตัวไหนบ้างที่รีวิวน้ำหอมจากเปเป้ละลายพันธุ์นะครับมีผลทำให้คุณนะครับได้ไปลองกลิ่นน้ำหอมตัวนั้นๆและก็ได้ไปจัดมาในท้ายที่สุด โอเคเรามาพูดถึงน้ำหอมป้ายยาจากเปเป้สำหรับปี 2020 กันเลยดีกว่าตัวแรกผมขอเริ่มจากอันดับ 8 ก่อนเลยละกันกับหนุ่มคนนี้เลยครับ DIOR HOMME 2020 สำหรับ DIOR HOMME 2020 นะครับก็มีคนนะครับถูกป้ายยาถึง 19 คน และอย่างที่ผมเคยได้บอกไปครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเอา DNA ของความหอมในแบบฉบับของ DIOR HOMME ที่มีกลิ่นอายของดอกไอริสกลิ่นที่แบบออกหรูๆติดสำอางออกไปแต่อย่างไรเนี่ยผมก็ยังคงมองว่าเจ้า DIOR HOMME 2020 เนี่ยยังคงแบบว่าเป็นกลิ่นของผู้ชายที่แบบว่ายังคง keep look แบบสำอางอยู่คือกลิ่นของ DIOR HOMME 2020 นะครับจะมีความคมขึ้นครับมีความโปร่งแล้วก็เหมาะมากๆกับอากาศร้อนๆบ้านเรามันยังคงเป็นแบบ Eau de Toilette อยู่แต่กับการใช้งานที่ผมใช้มานะครับความฟุ้งกระจายนี่คือทำได้ดีมากครับเจออากาศร้อนๆคือกลิ่นแบบหอมเป็นออร่าความติดทนนานอะไรต่างๆก็ทำได้ดีครับ พูดง่ายๆว่า DIOR HOMME 2020 นะครับเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าดูสุขุมดูเท่แต่ในวันนั้นนะครับคุณอาจจะอยากดูแบบเป็นทางการสักหน่อยครับลุกขึ้นมาใส่กางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ตรองเท้าหนังอะไรแบบนั้นไปลองดูกันได้ครับสำหรับ DIOR HOMME 2020 ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ 4,300 กว่าบาทในขนาด 100 ml ต่อเนื่องมาถึงหนุ่มคนที่ 7 นะครับกับหนุ่มบ้านนี้จากYVES SAINT LAURENT ครับในรุ่นนี้เลยครับมาใหม่ล่าสุดปี 2020 เช่นกันครับกับ L'Homme Le Parfum ครับ โดยส่วนตัวของผมเองนะครับผมมองว่า L'Homme Le Parfum นะครับมันคือสุดยอดน้ำหอมผู้ชายสายหล่อสำหรับปี 2020 ที่น่าจับตามองมากๆกับกลิ่นนี้ของ L'Homme Le Parfum นะครับคือแบบจะพูดยังไงดีล่ะมันเป็นกลิ่นที่แบบ หล่อครับคือหล่อล้อหล่อล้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 อหล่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 อ สำหรับกลิ่นของ L'Homme Le Parfum นะครับคืออย่างที่ผมรู้สึกเลยคือมันถูก blend มาเพื่อผู้ชายที่แบบว่าสายหล่อครับมีมาดที่แบบว่าโอเคสุขุมครับความสุขุมเนี่ยมันจะมีความเข้มในเนื้อกลิ่นแล้วก็มีความรู้สึกแบบมีกลิ่นเย้าๆที่มันเจือมากับความหอมสดชื่นเนี่ยครับและเขาก็ทำออกมาได้แบบมีมิติมากๆครับอารมณ์แบบหนุ่มออฟฟิศที่ชอบบริหารเสน่ห์ที่แบบว่าไม่เคยว่างเลยครับตอนกลางวันเนี่ยจะต้องมีสาวนัดไปทานข้าวเสมอ ด้วยความที่เขาเป็นแบบ eau de parfum นะครับความติดทนนานก็คือทำได้ดีครับแต่เรื่องความฟุ้งกระจายเนี่ยอาจจะไม่ได้กระจายแบบหวือหวามากครับแต่กลิ่นของเขาเนี่ยครับที่มันติดผิวแล้วก็แบบว่าคุกกลุ่นอยู่บริเวณแบบรอบตัวเราเนี่ยมันชวนให้ไปซบซุกมากๆและต้องบอกเลยนะครับว่ามันคือน้ำหอมสำหรับผู้ชายที่แบบว่าเจ้าเสน่ห์ครับ สำหรับสนนราคาค่าตัวของ L'Homme Le Parfum นะครับในขนาด 100 ml เนี่ยอยู่ที่ 4,900 บาท ยังไงก็ไปลองสัมผัสดูกับกลิ่นของเขาได้ครับมันจะถูกโฉลกกับคุณหรือเปล่า ต่อเนื่องยาวไปถึงอันดับที่ 6 นะครับยังคงอยู่กับ YVES SAINT LAURENT เห็นไหมผมบอกแล้วว่าปีนี้นะครับ Yves Saint เนี่ยมาแรงสุดๆเรื่องน้ำหอมให้ไว้ใจ Yves Saint เลยทีเดียว เราต้องขอออกตัวล้อฟรีเลยครับว่าสำหรับเปเป้แล้วเนี่ยครับถ้าหากว่าไม่มี DIOR HOMME Sport ที่ผมรักสุดๆเนี่ยครับบนโลกใบนี้ผมคงต้องยกให้ Yves Saint Laurent Y Eau de Toilette นี่แหละครับที่จะครองใจของผมแบบตราบนานเท่านาน มันคือความรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับนี่คือน้ำหอมของผู้ชายแบบว่าสายสดชื่นแต่ว่าชอบ flirt ชอบอ่อยอะไรเงี้ยครับเป็นน้ำหอมที่แบบว่าดู friendly เข้ากับคนได้ง่ายและกลิ่นของเขาเนี่ยครับมันชวนให้คนรอบข้างเนี่ยลุ่มหลงด้วยคือมันไม่ใช่น้ำหอมสายสดชื่นดาดๆนะครับแต่ที่แฝงมาเนี่ยครับมันคือความหวานที่ไม่ใช่หวานเลี่ยนครับแต่เป็นความหวานที่มีความละมุนแล้วก็ชวนแบบว่าเอาลิ้นไปดุนๆอะไรแบบนี้คือผมรู้สึกแบบนั้น และเหมาะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มนักศึกษาหนุ่มวัยทำงานหนุ่มออฟฟิศอะไรนี้คือใช้ได้ หากคุณเป็นผู้ชายแบบสายสดชื่นแต่คุณอยากให้วันนั้นของคุณนะครับดูมีอะไรมากกว่านั้นเนี่ย Y Eau de Toilette นะครับให้ความรู้สึกแบบนั้นให้กับคุณได้เลยสำหรับผิวของผมนะครับการกระจายตัวคือทำได้ดีมากครับความติดทนนานคือแบบโอ้โหแบบอลังการงานสร้างมากๆนี่คือผิวของผมนะแม้ว่าจะเป็นแบบ eau de toilette ก็ตามผมไม่รู้จะพูดยังไงหลายๆคนอาจจะหาว่าผมอวยครับแต่ผมรักเขาจริงๆครับรักมาก มาถึงอันดับที่ 5 แล้วนะครับกับหนุ่มบ้านนี้ของ VERSACE Pour L'Homme ตัวนี้เลยครับ กับผู้ชายสายสดชื่นมีกลิ่นกายที่หอมสะอาด friendly ซี่แหละผมเคยได้กล่าวไว้แล้วกับ VERSACE Pour L'Homme ตัวนี้เป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นอมตะนิรันดร์กาลครับขึ้นหิ้งเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่แบบว่า classic lover มากๆ คือเป็นกลิ่นที่ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากครับไม่ต้องเข้าใจอะไรให้ยากครับเกิดมาเพื่อหอมสะอาดมันคือความหอมที่สัมผัสได้ง่ายๆครับไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายหากคุณเป็นหนุ่มนักเรียนนะครับที่นั่งอยู่ท้ายห้องนะครับคุณก็จะเป็นหนุ่มแบบเนื้อหอมครับหอมตั้งแต่ท้ายห้องมายันหน้าชั้นเรียนเลยหรือหากว่าคุณเป็นหนุ่มออฟฟิศคุณก็จะเป็นหนุ่มออฟฟิศเจ้าสำราญครับแบบทำงานเสร็จแล้วครับตอนเย็นก็ไปหวดแบดมินตันนะครับไปตีเทนนิสหรือว่าไปเตะบอลก็ยังไปได้ต่อ กลิ่นของเขานะครับก็มีความกระจายตัวที่ดีนะครับช่วงแรกๆนี่จะมีความคมๆสักหน่อยครับฟุ้งๆแต่หลังจากที่มันเซ็ตตัวที่ผิวของเราแล้วเนี่ยครับกลิ่นของเขาเนี่ยครับจะหอมแบบละมุนละมุนใสๆกลิ้งๆครับและนั่นคือเสน่ห์ของ VERSACE Pour L'Homme เลยครับเนื้อกลิ่นมีความแบบหอมสะอาดสะอาดสายสดชื่นนะครับยังไงก็ต้องมีครับ VERSACE Pour L'Homme มีติดไว้ในตู้น้ำหอมที่บ้านนะครับบอกเลยว่าวันไหนคุณรู้สึกเบื่อเบื่อไม่รู้ว่าจะใช้กลิ่นไหนดี VERSACE Pour L'Homme สามารถหยิบนำมาใช้ได้ สนนราคาค่าตัวของเขาในขนาด 100 ml ผมจำไม่ได้แน่ชัดน่าจะอยู่ประมาณ 4,100 บาทยังไงก็ไปลองสัมผัสกับกลิ่นของเขาดูครับผู้ชายสายสดชื่นหอมสะอาดและมีเสน่ห์ต้องยกให้เขาครับ อันดับที่ 4 ตัวนี้นี่คือผมบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมที่แบบว่าแบบว่าใครๆก็ต้องเรียกหาครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า CHRISTIAN DIOR ประสบความสำเร็จมากๆกับน้ำหอมรุ่นนี้ของเขานั่นก็คือ DIOR SAUVAGE นั่นเองครับ ด้วยเสน่ห์ของกลิ่นเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือผมบอกเลยว่า DIOR SAUVAGE เนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆแต่ด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยครับเป็นที่ยอดนิยมและใครๆก็เรียกหานี่แหละมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยกลิ่นมันโหลหรือเปล่าแต่อย่างที่ผมพยายามจะบอกออกไปเนี่ยครับว่าในเรื่องที่ว่ามันจะโหลหรือไม่โหลก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่บุคลิกของผู้ใช้มากกว่า เพราะบางทีนะครับน้ำหอมกลิ่นเดียวกันเนี่ยครับแต่คนใช้ต่างคนกันออกไปเนี่ยมันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยครับให้เราภูมิใจนะครับว่ากลิ่นที่มันหอมแบบนี้มันเป็นที่นิยมเนี่ยคือมันก็ต้องมีดีถูกไหม DIOR SAUVAGE นะครับเป็นน้ำหอมที่แบบว่า manly สุดๆเป็นกลิ่นน้ำหอมที่เกิดมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะจะเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นแล้วก็มีความแบบ cool ๆแห้งๆดิบๆครับ และเวลาเจออากาศร้อนๆเนี่ยกลิ่นก็จะยิ่งหอมมากๆด้วยครับในทางกลับกันครับเวลาเจออากาศเย็นๆกลิ่นก็จะยิ่งดีดเช่นเดียวกันผมเคยไปเที่ยวตามสถานที่ผมไปเที่ยวดอยอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้กลิ่น DIOR SAUVAGE เนี่ยลอยมาตามอากาศเย็นๆเนี่ยคือผมเดินตามหากลิ่นเลยแล้วพอเดินเดินไปนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆจนเจอตัวต้นเหตุนะครับผมยิ่งรู้สึกโอ้โห อยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆจังเลยครับ ความฟุ้งความกระจายตัวความติดทนนานอะไรต่างๆเนี่ยครับทำได้โอเคมากๆเลยสำหรับในรุ่นที่ผมถือเนี่ยคือในรุ่นที่เป็นแบบ Eau de Toilette บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นทนเลยอะไรเงี้ยครับบางคนก็รู้สึกแบบเฮ้ยพอใช้ไปรู้สึกว่าทำไมจมูกมันตายไม่ค่อยได้กลิ่นให้ระวังให้ดีๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลองถามคนรอบข้างดูก่อนก็ได้ครับเขาอาจจะกำลังมึนกับกลิ่นน้ำหอมของเราอยู่ก็ได้ดังนั้นแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งทึกทักเอาครับว่ากลิ่นไม่เห็นทนไม่เห็นกระจายเลยถามคนข้างๆดูก่อนเนาะ สำหรับสนนราคาค่าตัวของ DIOR SAUVAGE เนี่ยครับในขนาด 100 ml นะครับ 4,300 บาทยังไงก็ลองไปสัมผัสกับกลิ่นหอมๆ cool ๆเท่ๆของเขาดูได้ครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 3 แล้วครับกับน้ำหอมตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเกิดมาเพื่อสายหล่อที่แท้ทรูเลย และนั่นก็คือเจ้า Dolce Gabbana The One Eau de Parfum ขวดนี้นี่เองครับ มีหลายๆคนนะครับที่บอกผมว่า Dolce Gabbana The One เนี่ยครับน่าที่จะเป็นน้ำหอมที่ผมรักมากที่สุดมากกว่า DIOR Homme Sport ซะอีก เพราะว่าอะไรครับหากย้อนเวลากลับไปครับเมื่อประมาณ 3 ปีกว่าๆที่แล้วครับผมได้ทำรีวิวของเจ้า Dolce Gabbana The One เอาไว้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีคนคอยถามหาพี่เป้กลิ่นมันหล่อยังไง นั่งอยู่เฉยๆแล้วมันจะหล่อได้ยังไงวะแค่ได้กลิ่นแล้วมันก็หล่อมันเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยครับและมีคนถามเข้ามาหลังไมค์เยอะมากครับจากนั้นเองเนี่ย Dolce Gabbana The One เนี่ยครับก็เป็นที่พูดถึงกันมากๆกับเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยครับมันมีทั้งความหอมหวานติดขมมีความสุขุมเป็นผู้ชายที่แบบว่า keep look ที่แบบว่ามีความแบบเป็นมาดแมนและกลิ่นของเขาเนี่ยครับที่ผมบอกว่าแค่นั่งอยู่เฉยๆก็หล่อนั่งเกาไข่ก็ยังหล่อแค่ขี้มูกก็ยังหล่อแบบนี้ครับคือกลิ่นมันมาใน way นั้นนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปตีความว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบไหนยังไงพอได้กลิ่นแล้วเนี่ยคือ The One เนี่ยคือมันคือแบบมันใช่เลยครับ กับสนนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยครับในขนาด 100 ml ผมรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,800 หรือ 4,900 บาทยังไงก็ไปลองเช็คกันดูเนาะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 แล้วนะครับกับน้ำหอมตัวนี้ตัวที่ผมรักมากๆรักที่สุดรักหมดใจ ใครๆก็รู้และนั่นก็คือ DIOR HOMME Sport ตัวนี้นี่เองครับ สำหรับในมือที่ผมถืออยู่นะครับเป็นรุ่นสูตรปีผลิต 2017 และก็น่าจะเป็นสูตรที่ใช้กันอยู่ถึงในรุ่นของปัจจุบันและแม้ว่าจะเป็นสูตรไหนๆก็ตามนะครับถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น DIOR HOMME Sport แล้วนะครับคือผมรักหมดใจครับอันที่จริงแล้วนะครับรุ่นสูตรปีผลิตแรกที่ผมรู้สึกว่าผมรักมันมากๆนะครับและผมรู้สึกว่าผมตกหลุมรักมันไปเลยเนี่ยนั่นก็คือในรุ่นปีผลิตของปี 2012 แต่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนยังไงยังไงผมก็ยังคงรักมันมากๆกับน้ำหอมกลิ่นนี้ มันคือความหอมสายสปอร์ตที่ติดหรู และก็มีเสน่ห์มากๆ กับภาพความเป็นผู้ชายในแบบฉบับของ DIOR Sport ที่ผมเคยได้บอกไปนะครับมันก็คือผู้ชายที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหนุ่มนักกีฬาครับแต่เขาก็จะมีลุคที่แบบว่ายังแบบว่าติดความหรูๆเอาไว้ครับ คือในความหอมสดชื่นนะครับมันจะมีความแบบว่ากลิ่นแบบสำอางครับและกลิ่นของเขานะครับหอมแบบมีออร่ามากๆยิ่งเจอเหงื่อเจอความร้อนนะครับพร้อมสู้ตายมากๆกลิ่นดีดดีมากๆเลยถ้ามันทำผลลัพธ์ที่ดีกับผิวของคุณแล้วเนี่ยครับ DIOR Sport นะครับพร้อมที่จะเป็นน้ำหอมตัวนี้ที่คุณจะรักมันมากๆไม่ต่างกับเปเป้ละลายพันธุ์เลยแหละ ในเรื่องของความฟุ้งกระจายครับก็คือทำได้โอเคครับแม้ว่าจะเป็นแบบ eau de toilette ก็ตาม ความติดทนนานผิวผมเนี่ยคือบอกเลยว่าชนะเลิศครับเปเป้ถึงได้ love มันสุดๆนั่นแหละเพราะส่วนตัวคือผมคือสายสดชื่น แต่กับความหอมสดชื่นตรงนี้ครับที่มันมีแบบความสำอางที่เติมเข้าไปเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเป็นคนติดหรูนะแต่ผมกลับรู้สึกว่าในความหอมสดชื่นที่มีความหรูแบบมีออร่าเข้ามานะครับมันคือเอกลักษณ์ที่ดีมากๆสำหรับ DIOR Sport และมันไม่เหมือนใคร ไม่รู้ว่าใครจะว่ายังไงนะแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับความหอมของ DIOR Sport เนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยผมได้กลิ่นเนี่ยผมรู้เลยว่าเนี่ย DIOR Sport เอาเป็นว่าไปลองดูนะครับว่าสำหรับผู้ชายสายสปอร์ตแต่ติดหรูเนี่ยครับมันจะมีเสน่ห์ยังไงบ้างสนนราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาทในขนาด 125 ml ไปลองกันดูนะครับ และในที่สุดก็เดินทางมาถึงอันดับที่1นะครับสำหรับน้ำหอมป้ายยาปี 2020 จากเปเป้ละลายพันธุ์ และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าปีนี้ครับเป็นปีที่แบบเป็นดาวเด่นเจิดจรัสมากๆสำหรับ YVES SAINT LAURENT และนั่นก็ต้องยกให้เขาครับสำหรับ YVES SAINT LAURENT Y LIVE ตัวนี้ครับ อันที่จริงแล้วนะครับน้ำหอมในลายนี้ของ Y นะครับประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็ได้รับความนิยมทั้งสิ้น เราจะเห็นกันว่าครับกระแสของ YVES SAINT LAURENT Y Eau de Parfum นะครับโอ้โหเป็นที่หมายปองจากแบบว่าสหายหอมแล้วก็แม้กับคนทั่วๆไปนะครับที่เขามาได้กลิ่นกันเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตกอยู่ในภวังค์ครับมันคือความหอมสดชื่นที่มีความหอมหวานเจือเข้าไปในเนื้อกลิ่นและมันก็สร้างเสน่ห์ที่แบบว่าชวนให้ดอมดมชวนไปซบซุกนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญมากๆของน้ำหอมในลายนี้ของ Y จาก YVES SAINT LAURENT และกับตัวของผมเองเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนต่างๆของ Y เขาเนี่ยครับผมรักทุกๆตัวเลยแม้ว่าโดยส่วนตัวผมจะรักเจ้า Y Eau de Toilette มากกว่า แต่ยังไงยังไงนะครับถ้าเป็น Y นะครับยังไงก็รัก สำหรับ Y Life นะครับมันจะมีเสน่ห์ของความที่แบบมีความหอมแบบส้มๆสำหรับ Y Life นะครับก็ยังคงมีเสน่ห์ความหอมหวานละมุนละมุนระเรื่อระเรื่อติดผิวอยู่แต่เขาดึงเอาความหอมสดชื่นในช่วงแรกนะครับเติมเข้าไปด้วยกลิ่นของส้มนะครับให้รู้สึกถึงความกระปรี้กระเป๋าความทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้น และมันก็คือความหอมหวานของผู้ชายที่แบบว่า friendly ซี่กระจาย <laughs> อย่างที่บอกไปครับในลายนี้ของ Y นะครับมันจะมีความสดชื่นในช่วงแรกมันหลอกคนรอบข้างครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงกลางๆท้ายๆของกลิ่นนะครับมันเป็นกลิ่นที่พร้อมที่จะล่อลวงให้คนรอบข้างเนี่ยติดกับมันก็คือเสน่ห์ของความหอมหวานละมุนละมุนนี่แหละที่มันจะชวนให้คนรอบข้างนะครับถูกสะกดจิตและก็อยากที่จะขยับเข้ามาชิดใกล้และสำหรับ Y Life นะครับก็ยังคงเดินตามเกมในแบบฉบับของหนุ่ม Y เรียกได้ว่าไม่มีการแตกแถวเลยครับ สำหรับความหอมนะครับความฟุ้งกระจาย ความติดทนนานสำหรับผิวผมต้องบอกอีกแล้วครับว่าทำได้ดีครับ แต่เอาเป็นว่าไปลองดูที่ผิวของคุณกันดูก่อนดีกว่า ไป test ดูซิว่ามันหอมจริงไหม มันเข้ากับผิวของเราได้โอเคหรือเปล่า ต้องลองที่ตัวคุณเองถึงจะบอกได้สำหรับ Y LIVE นะครับในขนาด 100 ml ราคาของเขาอยู่ที่ 4,400 บาท จะหอมเนิ่นนานถูกจริตถูกใจคุณหรือเปล่า พูดอีกครั้งไปลองครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับ 8 น้ำหอมป้ายยาปี 2020 จากเปเป้ละลายพันธุ์กับสิ่งที่ผมได้ทำออกไป แล้วก็มีคนคล้อยตาม และรีวิวของผมนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในการเลือกซื้อ เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ละลายพันธุ์เสมอมายังไงผมก็ขอขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับโชคดีมีความสุข และก็ขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ การงานดีการเงินแบบว่าเปรี้ยงๆ และก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากันละกันเนาะ วันนี้เปเป้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me.